ใช้กระดี่ดูนะครับ กระดี่จัดเต็ม อย่าตีไกลไม้แรกๆ มีตัวขึ้นใหม่เลย โอ้ยตีได้ไงห่วย ลากผ่านหัวเลย อุ้ย เอ้าโดน โดน <laughs> โดนก็ดี อย่าลุดอย่าลุด นี่มานี่มานี่ นี่ <laughs> ไม่ได้ด้วยเล่ห์ต้องเอาด้วยกล <laughs> เป็นกระดี่จัดเต็มนะครับ กัดดีมากร่องนี้เป็นร่องสูบน้ำนะครับก็ เห็นปลามันขึ้นน้ำนะครับก็ตีผิวน้ำไม่กัด จัดกระดีเลยกระดีจัดเต็ม <laughs> เต็มเงี้ยงเลย โอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับอีกหนึ่งทางเลือกนะครับเป็นเจ้ากระดี่นะครับกระดี่จัดเต็ม <laughs> โอเคครับผมสุดยอดมากครับ